ขอเจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้หลวงพ่อ ก็มาขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญกัน อ่าคือในช่วงนี้มันเป็นช่วง วิกฤตโรคระบาดคือโรคโควิดเนาะ หลวงพ่อก็เลย ถือโอกาสเชิญชวน ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้ร่วมบุญกฐินกัน กำหนดการทอดกฐินที่วัดป่าพระลานเพชร ตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อสมทบทุนในการสร้างอุโบสถหลวงปู่สวงให้แล้วเสร็จ ในวันที่สามสิบตุลา สามสิบ เป็นตั้งกองกฐิน สามสิบเอ็ดนี้ทอดกฐิน ทั้งนี้อาจจะไม่ได้จัดกิจกรรมในการทอดกฐินที่ใหญ่เหมือนกับทุกปี ก็ขอบอกบุญมายังญาติโยมทั้งหลายทางออนไลน์เนาะทอดกฐินออนไลน์กัน ก็โอนปัจจัยเข้าบัญชี โดยท่านใดที่มีศรัทธาโอนปัจจัยเข้าบัญชีของทางวัด ตั้งแต่ห้าร้อยบาทเป็นต้นไป ทางวัดก็จะมีสมนาบุญคุณโดยการ ให้เหรียญหลวงปู่สวง เพื่อเป็นที่ระลึก วัดพระลานเพชรก็เป็นสถานที่ที่หลวงปู่สวงเคยมาพำนักพักอาศัยและเคยใช้น้ำบ่อนี้เป็นการชำระล้างร่างกายต่อมาบ่อนี้ ก็มาเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากว่ามีผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย มาอาบแล้วก็หาย แล้วทุกวันนี้หลวงพ่อก็ยังอาบให้โยมอยู่ ก็ ถือว่าเป็น อีกสถานที่แห่งหนึ่งที่หลวงปู่ท่านได้ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนา จากการพัฒนา ของวัดป่าพระลานเพชร หลังจากที่หลวงปู่ได้ละสังขารแล้วนี่ มาถึงวันนี้เราใช้เวลาก็ ประมาณ ห้าหก ปี ก็ได้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับด้วยบุญบารมีของหลวงปู่สวง ทีนี้ โบสถ์หลังนี้นี่หลวงปู่ให้หลวงพ่อสร้าง ตั้งแต่ปีสาม สามเก้าแล้วแต่หลวงพ่อไม่ได้สร้างก็มาเริ่มสร้างเอา ในปี ห้าหก ในช่วงวันที่สิบสี่พฤศจิกาปีห้าหกหลวงพ่อได้เริ่มสร้างอุโบสถหลังนี้ ก็เลยตั้งชื่อว่าอุโบสถหลวงปู่สวง ก็ยังไม่แล้วเสร็จตอนนี้เราได้ดำเนินการไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออีกเยอะ ทีนี้ ก็อาศัยปัจจัย ของญาติโยมที่ได้ร่วมบุญกันในกฐินพระป่า จึงขอบอกบุญ ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ทางออนไลน์ โดยโอนปัจจัยเข้าบัญชีของวัด เลขที่บัญชี บัญชีที่หนึ่งก็ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ หรือจะโทรที่เบอร์โทรของหลวงพ่อ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าแปดเก้า สี่เจ็ดสามศูนย์ ศูนย์แปดหก สี่ห้าสาม แปดแปด สี่เก้า เบอร์ทั้งสองเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ ถ้าท่านโอนปัจจัยเข้าบัญชีแล้ว ก็แอดไลน์และส่งสลิปส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรของโยมมา ทางหลวงพ่อก็จะได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ได้จัดส่งรูปเหรียญให้ญาติโยมผู้มีศรัทธาได้ร่วม อนุโมทนาบุญกฐินในครั้งนี้ จึงขอ ถือโอกาสนี้ บอกบุญญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญกฐินทางออนไลน์กัน ใน วันที่สามสิบตุลาเราตั้งกองกฐิน วันที่สามสิบเอ็ดตุลาทอดกฐินสามัคคี ก็ขออนุโมทนากับท่านที่ได้ร่วมอนุโมทนามาแล้ว บริจาคผ่านบัญชีมาไว้แล้วก็เราก็จะเริ่มรับบริจาคตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จะเป็นการทอดในวันทอด กฐินก็จะได้ถ่ายทอดทางไลน์ทางเฟซบุ๊ก ทาง YouTube แจ้ง ให้เราได้ทราบพุทธศาสนิกชนที่ได้ร่วมกฐินก็อนุโมทนาได้ท่านจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศไทยเราก็สามารถที่จะร่วมทอดกฐินพร้อมๆกันได้ ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ขอบอกบุญท่านทั้งหลาย ขออนุโมทนาบุญขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของปู่ศรีสุโธ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงพ่อโตโคตมะ สักยมุนีศรีวิไลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงพ่อมหาจักรพรรดิที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงพ่อโสธรที่ประดิษฐานอยู่ณวัดป่าพระลานเพชรแห่งนี้จงเป็นผลดลบันดาล ให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุขคลาดแคล้วปลอดภัย ปราศจากโรคร้ายโรคภัยต่างๆ โรคระบาดต่างๆอย่าได้มากล้ำกายขอให้ท่านผ่าน วิกฤตการณ์นี้ไป ด้วยดีขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตและมีโชคมีลาภมีเงินมีทองได้เป็นเศรษฐีกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร